ก็ กาแฟคมเดืองครับ
Có đường không mà, cà phê có đường không mà?
Không có.
Không có đường không mà, không có không có đường. Uống rau má đây cho nó mát.
Rau má có đường không?
Có đường luôn.
Không, không. Cảm ơn.
Chúng mình làm một cái em lên ta không thích uống đường.
บรรยากาศขายของในรถนะครับ
Có đó con uống rồi đó.
ผมถามเขาว่ากาแฟมีแบบไม่หวานไหมนะครับ เขาบอกว่าไม่มีนะฮะแล้วก็ อ่า เขาบอกแนะนำว่าให้เอาเราม้าเราม้าก็คือ น้ำใบบัวบกครับ
Hết rồi.
ผมถามว่ามีแบบไม่หวานหรือเปล่าเขาบอกว่า อ่าไม่มีครับหวานหมดนะฮะ
Ngon nè, con làm nè, tại nó bị
พอดีช่วงนี้ยังไม่ได้กินข้าวครับยังไม่อยากกินอะไรหวานๆ
đường luôn đó. Nè.
แล้วก็น้ำขวดไม่ค่อยอยากซื้อกับอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าน้ำที่หาบเร่อย่างนี้บางทีหลายอันเป็นน้ำปลอมนะฮะเขาก็ เอาน้ำประปาดีๆหน่อยมาใส่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนทานประจำจะรู้ เลยนะครับอันนี้เป็นการ หามแร่
Mua không có đường ha.
ฮะ
Mua bọc cà rau má không đường ha.
อ่าก่อนเรามาคมเดืองเขา
Có, để mà để nước đá được không? Rau má có đường, ý không có đường mà để nước đá được không?
อ่า อ่าคมอ่าเราม้า
À.
บอกบอกเราม้า
À.
อ่า เขาถามว่าจะเอา เราม้าที่แบบไม่ใส่น้ำตาลไหม ก็ ผมบอกว่าถ้าถ้ามีก็เอานะครับอ่าแล้วเขาถามจะเอาน้ำไหมผมบอกไม่ไม่เอาฮะ แล้วแม่ค้าเขาก็จะไปทำ อ่าเราม้าหรือว่าใบบัวบกนะครับที่ไม่ใส่น้ำตาลมาให้ อืม ก็ได้แล้วครับเข้ามาให้ เราม้านะครับคมเดืองนะครับเป็นวิธีห่ออย่างนี้นะฮะ เขาจะทำเป็นถุงอย่างนี้นะครับผมไม่แน่ใจครับคือ เขาจะไม่ทำแบบเมืองไทยนะฮะแล้วก็เขาจะทำเป็นถุงแล้วก็มัดจุกๆอย่างนี้เสร็จแล้วก็ ใส่ในถุงพลาสติกอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีคนมาเร่ขายนะครับตามรถบัส ก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งของการเดินทางครับ ฝรั่งเห็นทูนหัวมาอย่างนี้เลยครับเขาชอบมากครับเพราะบ้านเขาไม่มีอะไรแบบนี้ นะครับ ก็เราม้าแปลว่าบัวบกครับ เนื้อเราม้าก็ใบบัวบกน้ำน้ำใบบัวบกครับ ผมเดินทางต่อครับ อำลาสถานีเบนแซจาเมนที่ เมือง ซอกจางครับ ประเทศเวียดนาม